มามา
โอเค
กราบก่อนกราบสวยกราบ
เต้นตื่นเต้นสาวน้อยซินเดอเรลล่านะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นดีใจดีใจยังไงดีใจได้ทำบุญยังไงดีใจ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  กราบใหม่กราบใหม่ กราบ ใส่บาตรยามเช้าค่ะสาวน้อยซินเดอเรลล่าแป๋วแหววนะคะ ใส่บาตรตักบาตรยามเช้านะคะพี่ๆ จะใส่บาตรเป็นหรือเปล่า จะใส่บาตรเป็นหรือเปล่าติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก สาวน้อยซินเดอเรลล่าของเรานะคะวันนี้ตื่นเช้าเช้ามาตักบาตรนะคะเอาบุญมาฝากพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกๆท่านเลยนะคะ ขอพี่ๆอนุโมทนาบุญกับน้องมินนี่ด้วยนะคะ <laughs> คุณพ่อส่งให้เลยนะคะ อ่ะต่อไปแกงต่อไปแกง
มามา
โอเคนะคะเดี๋ยวน้องนิกใส่บาตรเองค่ะลุงอ้วน
กราบก่อนลูกกราบก่อนกราบสวยกราบ ลงก่อน ลงก่อนลง เก็บก่อนเก็บก่อน เออ เออเก่ง
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง พะลัง
กราบก่อนกราบก่อน
ก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันยามเช้านะคะพี่ๆกิจกรรมยามเช้าๆของครอบครัวน้องมินนี่เช้านี้เรามาทำบุญตักบาตรนะคะร่วมกันนะคะกับครอบครัวของเรานะคะกับบรรยากาศยามเช้าๆค่ะพี่ๆ ตอนนี้ฟ้ายังครึ้มๆอยู่นะคะเวลาก็ประมาณ ยังไม่6:15นะคะพี่ๆประมาณนี้นะคะ6 โมงเช้านะคะก็ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะเอาบุญมาฝากยามเช้าค่ะดีใจดีใจทำบุญทำยังไง ชุดหลุดชุดหลุด <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นสาวน้อยซินเดอเรลล่านะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นดีใจดีใจยังไงดีใจได้ทำบุญยังไงดีใจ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  โอ้เก่ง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  อันนี้ก็เป็นใส่บาตรครั้งที่2ของแป๋วแหววนะคะ สาวน้อยซินเดอเรลล่านะคะอ่ะฉายชะโพกด้วยฉายชะโพกให้ดูด้วย <laughs> ดูกระโปรงปิ้วปิ้วปิ้วเลยนะคะพี่ๆโอ้โหนางดีใจนางมีความสุขนางได้ใส่บาตรนะคะก็จะ พยายามพาแป๋วแหววนะคะทำบุญตักบาตรทุกๆเช้านะคะรีบตัดหญ้าตัดอ้อยหาอาหารให้เขาแต่เช้าแล้วก็เร่งพาเขามา ทำบุญตักบาตรนะคะโอ้โหโอ้โห <laughs> ร้อนวิชาร้อนวิชานะคะ นี่พี่ๆดูบรรยากาศค่ะ นะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะพี่ๆไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะคะ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือฟ้าจะร้อง <laughs> โอเคค่ะพี่ๆเดี๋ยวเราไปเอาบุญไปฝากคุณพ่อแสนสุขด้วยนะคะไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ สาวน้อยซินเดอเรลล่านะคะตื่นเช้ามาตักบาตรยามเช้า จะเอาบุญไปฝากคุณพ่อสีดอแสนสุขของเรานะคะโอ้ลมเย็นดีมากเลยค่ะพี่ๆลมเย็นดีมากๆเลยนะคะสำหรับเช้านี้ค่ะ อากาศดีลมก็ดีเย็นเย็นเลยค่ะโอ้โห พ่อแสนสุข standby ยกมือรอแล้วนะคะยกงวงรอแล้ว โอ้โหชุดทำไมจะหมอลำซิ่งข้างหนึ่งล่ะพ่อ <laughs> อากราบกราบกราบ ส่งบุญให้พ่อแสนสุขโอ้ โอ้โหส่งบุญให้พ่อแสนสุขนะคะ โอ้พ่อแสนสุขรับแล้วรับแล้วโอ้พ่อแสนสุขส่งเสียงรับด้วยโอ้ โอ้โหน่ารักจริงๆเลยนะคะ ลูกส่งบุญให้พ่อก็ส่งเสียงตอบรับมาด้วยนะคะก็ เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะพี่ๆกับกิจกรรมยามเช้าของครอบครัวน้องมินนี่นะคะทำบุญตักบาตรร่วมกันนะคะ โอเค ตอนนี้เช้ามากๆเลยนะคะ แป๋วแหววได้หม่ำอะไรเร็วจังเลยลูก อ๋อหม่ำต้นทอนหม่ำแต่เช้าเลยวันนี้ หม่ำแต่เช้าเลย ชุดสวยมากนะคะพี่ๆสาวน้อยซินเดอเรลล่าชุดสวยมากเลย โอ้โห ดูค่ะ สวยไหมคะสวยไหมคะ วันนี้เดินแบบหมุนให้ดูเลย เดินแบบหมุนให้ดูเลยกับบรรยากาศที่ <laughs> ดูค่ะ โอ้โหดูค่ะ โอ้ แปลแหววปล่อยแก๊สแปลแหววปล่อยแก๊ส <laughs> ดูค่ะ อากาศดีนะคะวันนี้ตอนเช้า แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าช่วงบ่ายช่วงสายช่วงเย็นจะเป็นอย่างไรนะคะ เสร็จกิจกรรมยามเช้านะคะสาวน้อยซินเดอเรลล่านะคะเปลี่ยนลุคค่ะเปลี่ยนลุค <laughs> ถอดชุดนะคะพี่ๆถอดชุดนะคะถอดชุด ถอดชุดแล้วก็จะไปอาบน้ำนะคะ อาบน้ำแล้วก็กินหญ้าสบายใจเลยยามเช้านี้นะคะโอ้โหเวลาถอดนี่รู้ความเนาะลุงอ้วน แต่เวลาใส่นี่โอ้โหไปแล้วค่ะวิ่งแล้วค่ะ ซ้ายขวาหน้าหลัง <laughs> เวลาถอดชุดเสร็จกิจกรรมเนี่ยโอ้โหรู้เรื่องมากเลยนะคะพี่ๆเวลาจะใส่เนี่ยเอาละ เดี๋ยวก็คันทางนู้นเดี๋ยวก็ยกขาทางนี้นะคะ <laughs> ความเด็กน้อยเนาะพี่ๆนะคะ หลวงตานะคะแซวมาด้วยว่า <laughs> ชุดสวยมากเลยนะคะน้องนิกต้องขอขอบพระคุณชุดสวยๆจากแม่ปุ้มอีกหนึ่งครั้งนะคะไม่รู้จะขอบคุณอย่างไรนะคะตัดชุดให้แปรแหววสวยทุกชุดเลยนะคะ ขอบพระคุณที่เมตตา เด็กน้อยตาแป๊วๆนะคะ ชุดนี้ก็เป็นชุดซินเดอเรลล่านะคะน่ารักที่สุดเลยนะคะ นี่ <laughs> เหมือนจะชอบเหมือนนางจะชอบชุดนี้ด้วยนะคะเพราะว่า feel จะเป็นผ้าแบบผ้าลื่นๆนะคะพี่ๆมันไม่คันเนาะ มันไม่คันนะคะผ้าจะแบบผ้าลื่นๆเลยนะคะ ผ้าลื่นๆใส่สบายๆ เหมือน feel เราใส่เสื้อยืดอย่างนี้ละค่ะพี่ๆนะคะ ประมาณเดียวกันเลยโอ้โอ้โอ้ชุดตกชุดตกชุดตก
โอ้ย
เดี๋ยวไปแอบดูพ่อแสนสุขก่อนสิ วันนี้อาการเป็นอย่างไร โอ้โห ตอนนี้เช้ามากเลยนะคะ พี่ๆตื่นเช้ามาก็เตรียมตัวจะไปตักบาตรเลยยังไม่ได้เก็บทำความสะอาดให้พ่อนะคะ อันนี้ตักบาตร ทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านให้พ่อและแป๋วแหววนะคะ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงสายๆเราก็จะไปตัดต้นกล้วยมาให้ลูกๆนะคะ ให้เขาได้กินอาหารที่ แปลกใหม่บ้างนะคะ ไม่จำเจมากเนาะ เราก็พยายามหาอาหารให้เขา ได้หลายๆอย่างนะคะเผื่อบางทีได้เจอต้นไม้ต้นถ่อนต้นไทรต่างๆมาด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามและให้กำลังใจครอบครัวน้องมินนี่นะคะพี่ๆ ผิดพลาดประการใดนะคะทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเอาบุญมาฝากนะคะเอาบุญมาฝากพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกท่านเลยนะคะขอให้พี่ๆครอบครัวน้องมินนี่นะคะมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงสมหวังดังปรารถนาทุกประการนะคะร่ำรวยเฮงๆๆขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกคนทุกท่านเลยนะคะพี่ๆเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกๆท่านเลยนะคะก่อนออกจากบ้านก็สวมใส่แมสแล้วก็ พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยค่ะสำหรับเช้าๆวันดีๆวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องมินนี่ตาแป๊วๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย